เฮ้ยงาม <laughs> อ่าพวกบัดบัดนี้แต่ว่าไอ้โทรมามันมีผู้รับ เบอร์เขาเปลี่ยนบ่
จะถ่ายอะไร
เอาเข้ากล้องเร็วๆแต่ละ <laughs> ฮ้านขายคำนางมาไลครับแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว หับแลกเปลี่ยนซื้อขายทองคำคำแท่งคำรูปพรรณหลากหลายลวดลายสายข้อสายแขนแหวนต่างหูสายแอวน้ำหนักเป็นในมาตรฐาน รับจำนำ รับแลกเปลี่ยน ทองคำดีมีคุณภาพเด้ออยู่หน้าคิวรถโดยสาร หน้าคิวรถโดยสารเอายิ้มแน่เร็วๆดิมาแล้วก็ได้ <laughs> หน้าคิวรถโดยสารสะหวันนะเขตอันนี้พี่น้อง วงเวียนคิวรถใหญ่ วงเวียนคิวรถใหญ่นี่เด้อ ฮ้านขายคำนางมาไลหัวมุมเนี่ย ฮ้านขายคำนางมาไล รับแลกเปลี่ยนซื้อขาย โอ้ทองคำงามเนาะ โทษได้อล่ะขออนุญาต ถ่ายคนนำก็ได้หวะ ถ่ายคนหน่อยนำก็ได้หวะ <laughs> สวัสดีเจ้า สำบายดี สำบายดี นี่เดี๋ยวพนักงานมีแต่ผู้งามเยอะน่ะ <laughs> พนักงานมีแต่ผู้งามใจดีพร้อม พนักงานมีแต่คนสวยๆ พนักงานมีแต่คนสวยๆอ้าวสบายดีเจ้ลืมเห็นลืมเห็น ลืมเห็นลืมเห็น <laughs> ก็ลืมเห็นเจ้าของห้าน เดี๋ยว เดี๋ยวตัดภาพนิ่งสิให้บอกยังอยู่ถ้าบอกก็ได้
เว้าหยังน้อ
เออ
เออมีแต่เชิญชวนเนาะ มาเที่ยวเมืองลาวหลายๆ
จ้ะ มาซื้อคำเนาะ
มาซื้อคำร้านมาไลเด้อ เดี๋ยวลดพิเศษให้
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
มาเชิญ
เจ้าถ่ายถ่ายไปเนี่ยแล้ว